สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมในเพชรยนต์นะครับวันนี้มีรถกระบะเข้าใหม่นะครับจริงๆมีหลายคันเลยนะแต่คันนี้นะครับพอดีเขาขับมาถ่ายรูปเมื่อเช้าตรงนู้นก็เลย ขออนุญาตเขาขอถ่ายคลิปก่อน นะครับคันนี้นะครับเดิมทีแล้วเป็นตัว Vigo Champ นะครับ 3.0 นะครับ Prerunner นะครับเป็น 3.0 ตัว G นะครับอันนี้ไม่ใช่ TRD นะแต่ว่าเจ้าของเดิมเขาอาจจะไปเปลี่ยนล้อแม็ก TRD มานะครับแล้วก็ไปใส่ sport bar มานะครับตัว TRD แท้ๆเราก็มีสีดำนะเข้ามาเมื่อวานเป็นเกียร์ออโต้ นะครับเดี๋ยวเอาคันนี้ก่อนนะครับเป็น 3.0G Prerunner นะครับปี 2013 เกียร์ manual 5 speed นะครับคันนี้ต้องบอกว่า เลขไมล์ 150,000นะครับและราคาดีมากนะคันนี้ราคานะครับ 449,000 บาทนะครับกับ Vigo Champ 4 ประตูตัวสูงคันนี้นะครับตกแต่งสุดหล่อมาเรียบร้อยแล้ว นะครับรถคันนี้ เรา ยกมาจากกาฬสินธุ์นะครับ แต่คือจริงๆแล้วน่าจะเป็นลูกค้ากาฬสินธุ์เอามา turn ไว้กับ Toyota Bus นะแล้วบริษัทเราก็ไปประมูลมานะครับต้องบอกว่าตัวรถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยยังไม่ได้ล้างเลยนะครับแล้วก็มีรอย ให้เห็น กันอยู่นะครับก็แจ้งกันตรงๆนะอย่างเช่นตรงเนี้ยก็จะมีรอยเนี่ยรอยข่วนของกิ่งไม้อะไรมานะครับแต่รถนะชุดกันชนเดิม นะครับต้องบอกว่าตัวรถเนี่ยรับประกันโครงสร้าง body ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอน นะครับเป็น 3.0G นะครับตัวเครื่อง VN Turbo นะครับเป็นตัวเทอร์โบแปรผันนะครับไฟหน้าเป็น multi-reflector นะครับหรือหลอดไส้ไฮโดรเจนนั่นเอง นะครับกระจังหน้าตัวนี้เป็นสีเทา นะครับเป็นสีเทาข้างบนเป็นโครเมียม นะครับเดี๋ยวทะเบียนตรงนี้เปลี่ยนเป็นทะเบียนกรุงเทพนะครับแต่ว่าเลขตรงนี้เดี๋ยวต้องรออีกทีนึงนะว่าจะได้เลขอะไรนะครับเพราะว่ารถทุกคันต้องโอนเข้าบริษัทเพชรยนต์หมด นะครับแต่ถ้าใครซื้อตอนนี้ก็จะต่อมือกับทะเบียนนี้ไปเลยนะครับลำดับมันจะไม่เพิ่ม นะครับราคา 449,000 บาทนะครับกับ Vigo Champ Prerunner 4 ประตู ตัวสูงนะครับมีกระจกหูช้างให้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะด้านฝากระโปรงก็มีสกู๊ป นะครับกระจกตัวนี้ก็สำคัญประมาณหนึ่ง นะแต่ผมมองก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ นะคันนี้มันเป็นสีดำนะครับแต่ว่ามันเป็นสีดำปกติแหละแต่มันจะดำไม่ค่อยสนิทนะถ้าจากภาพที่เห็น นะครับมันจะไม่ได้ดำปีนะ คันนี้เป็นปี 2013 นะเกียร์เป็นปี 12 นะครับขออภัยปี 12 เกียร์ manual นะครับ5 speed นะครับ 3.0G ราคา 449,000 บาทนะครับล้อแม็กเป็น TRD นะครับคือจริงๆล้อแม็ก Vigo เนี่ยมันใส่กันได้ทุกรุ่นเลยที่เป็น Vigo นะครับเพราะว่ามันเป็น6รูร้อยเหมือนกันนะครับแล้วประเด็นคือแม็กอันนี้เป็นแม็ก TRD แท้ นะครับมันมีโลโก้ตรงนั้นนะเป็นแม็ก TRD แท้ฝาปิดแดงแท้เลยนะครับยางเป็นปี 2018 นะครับของโยโกฮาม่า นะครับแต่ว่าดอกยางนี่เหลือๆสำหรับคันนี้นะ 449,000 บาทนะครับ กับรถสภาพนี้นะเพิ่งเข้ามานะครับโอ้ยมีการอัปเกรดโช้คอัพมาด้วยนะครับ ใครเห็นตัวหนังสือก็ถ้าเดาออกก็เดาได้เลยนะครับ มีการอัปเกรดโช้คอัพช่วงล่างมาด้วยนะครับ คุ้มๆอีกแล้วสำหรับคันนี้โป่งล้อเดิมๆจากโรงงานนะครับ เป็นเครื่อง 3.0 นะครับ D4D VN Turbo นะครับ ตัวกระจกมองข้างเนี่ยปรับพับไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวมาให้เหมือนเดิมนะ แล้วก็มีกันสาดติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะครับ เบ้ามือเปิดกันรอยก็มีให้นะครับ กระจกแท้โตโยต้าเหมือนเดิมนะครับ รถสวยๆเลยคันนี้นะครับ เป็น Vigo Champ ใครที่อยากได้รถกระบะ 4 ประตูนะแล้วผ่อนไม่แรงไม่ถึงหมื่นนะครับ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ กาบบันไดเป็นอลูมิเนียมแบบแข็งนะ เหยียบขึ้นโหนได้นะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ ดูเงาแสงประตูแล้วก็แก้มนะครับ ต้องบอกว่ารถคันนี้เจ้าของเดิมดูแลดีนะครับ มีฝาปิดถังน้ำมันโครเมียมมาให้นะครับ มันก็สวยงามไปอีกแบบนึงนะ สีดำตัดโครเมียมนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เขาอาจจะชอบในตัว TRD แหละนะครับ ก็ไปติดของ Carry Boy มานะครับ ของ Carry Boy เบิกใหม่ชุดนี้ก็หลายหมื่นเหมือนกันนะครับ เป็น sport bar นะครับ ก็มีไฟเบรกตรงนู้นนะครับ ดวงที่ 3 ดวงใหญ่เลยนะครับ แล้วก็มีเสาวิทยุแบบครีบฉลามอยู่ด้านบนนะครับ โลโก้ด้านท้ายอยู่ครบเลยนะครับ Ultimate Urban Performance นะครับ Prerunner นะครับ จริงๆ โลโก้ตัวนี้สวยนะ สวยมากด้วยนะครับโป่งล้อด้านหลังนะครับ ก็เป็นเดิมๆจากโรงงานเลยสวยๆ ล้อแม็กลายเดียวกับด้านหน้า สีดำปัดหน้าเงา TRD ยางโยโกปี 18 นะครับ ชุดช่วงล่างนะครับ ด้านล่างตรงนี้ก็คัสซีอะไรก็เดิมๆนะครับ ที่เห็นเป็นดำๆเนี่ยมันเป็นน้ำยานะ มันเป็นน้ำยานะครับ จะเห็นได้ว่าไม่มีสนิมเลยนะครับ รถใหม่ๆนะ ไมล์ 150,000รถปี 13 นี้ <laughs> น่าจะไม่ค่อยได้วิ่งเลยนะครับ ขนาดรถผมเองรถปี 12 ไมล์ยังไม่ถึง 150,000เลยผมขับทำงานทุกวันไปกับ 50 โลนะครับ คันนี้เป็น 3.0G นะแน่นอนนะครับ มันจะมีกล้องมาให้นะ มีกล้องมาให้นะครับ พร้อมมือเปิดโครเมียมนะครับ มือเปิดโครเมียมตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นเขาตกแต่งมาเพิ่มเติมนะ จริงๆ ไฟเบรกมันอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว มันแยกชิ้น แต่ว่าอันนี้มันเป็นชุดครอบโครเมียมมา เขียนว่า Vigo Champ นะครับ มันก็คุมยาวมานี่เลยนะครับ เป็นโครเมียม แล้วก็มีกล้องถอยหลังให้นะครับ ไฟท้ายก็เดิมๆนะครับ เป็นหลอดไส้จากโรงงานเลยนะครับ ไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟหรี่มีให้ครบนะครับ เดี๋ยวผมพาชมกระบะนิดนึงนะครับ คันนี้แม็กไลเนอร์ก็เป็นของ Aero Glass นะครับ เดิมๆ รถยังไม่ได้ล้าง รถยังไม่โดนน้ำกรุงเทพแล้วกัน เอางี้ดีกว่า รถยังไม่โดนน้ำกรุงเทพเลยนะครับ ฝาท้ายเดิมๆนะครับ จุดเม็ดอาร์คอะไรต่างๆ รอยพับนะครับ ดูหัวนงหัวน็อตเนี่ยไม่มีขยับสักตัวเลยนะครับ จุดเม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนะครับ เนี่ยรถสวยๆนะครับ คันนี้ 449,000 บาทนะครับ กับ Vigo Champ 3.0G Prerunner นะครับ เกียร์ manual 5 speed นะครับ ฝาท้ายเดิมๆนะ รถยังไม่โดนน้ำเพชรยนต์เลยนะครับ คันนี้นะครับ ใครหารถกลับบ้านปีใหม่นะครับ 4 ประตูผ่อนไม่ถึงหมื่นแบบฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะ คันนี้ตอบโจทย์ เดี๋ยวดูผมปิดฝาท้ายนะ ฟังเสียง นะครับ เนียนๆนะสนิทเลยนะครับทีเดียวแก๊บเดียว มีกล้องมองหลังมาให้นะครับคันนี้แล้วก็กันชนเป็นสแตนเลสนะครับกันชนเป็นสแตนเลสมีกล้องมองหลังมาให้ ด้านล่างก็ยางอะไหล่อยู่ครบนะโช้คอัพมันเป็นสีเหลืองๆนะผมไม่รู้ว่าของอะไรนะมันเป็นเหลืองๆทองๆมันอ่านไม่เห็นด้วยนะครับเจ้าของเดิมก็มีการอัปเกรดมาแล้วนะครับโช้คอัพทั้ง4ต้นนะหน้า2หลัง2นะครับใครได้คันนี้ไปคุ้มแน่นอนนะครับไมล์ 150,000นะครับ timing key belt เปลี่ยนให้นะครับ น่าจะเปลี่ยนมาแล้วหรือยังถ้ายังก็ต้องเปลี่ยนให้นะครับฝาท้ายเออร์เบิลเหมือนเดิมนะครับ นี่เลยสวยๆโป่งล้อก็เดิมๆนะมันจะมีรอยเนี่ยที่ผมบอกมันจะมีรอยอย่างเงี้ยนะครับตรงนี้เราต้องเก็บงานให้หมดทุกอย่างนะครับรถที่ลูกค้าได้ไปจะไม่ได้ไปสภาพนี้นะ เราต้องปรับสภาพนะครับทำสปานะครับ เก็บรอยเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับด้านหลังเป็นดัมเบรกนะครับล้อก็เป็น TRD เหมือนเดิมนะยางก็โยโกนะครับเนี่ยคัสซีเดิมนะครับท่อเสียเดิมหมดไม่ขึ้นสนิมเลยนะครับ รถคันนี้น่าจะไม่เคยแตะน้ำเลยนะครับจนกระทั่งมาถึงนี่ก็ยังไม่แตะน้ำนะครับ ประตูนะครับเดิมๆเลยข้างในเบาะนี่โอ้โหทำมาเป็นแบบหวานแหววมากเลยนะเป็นสีเบจสลับกับสีครีมหรือเปล่าเนี่ยเป็นลายเขาเรียกลาย diamond cut นะเป็นข้าวหลามตัดแล้วกันนะข้าวหลามตัดนะครับหุ้มเบาะมาแบบนิ่มๆเลยนั่งได้สบายเลยนิ่มๆเลยนะครับเบาะรู้สึกจะเป็นแบบสวมนะอันนี้น่าจะถอดได้เพราะว่าเบาะเก่ายังอยู่เนี่ยยังเห็นเบาะเก่าอยู่ด้านล่างอยู่เลยนะครับคันนี้ราคา 449,000 บาทนะครับหลังคาสะอาดนะครับสำหรับ Vigo Champ ตัวนี้นะครับไม่มีคราบยันเลยนะรถสวยๆนะครับไม่มีชำรุดแน่นอนนะครับทุกอย่างเล่มเริ่มตรงทะเบียนตรงคัสซีตรงทุกอย่างกระจกโตโยต้าแท้เหมือนเดิมนะครับประตูอะไรเนี่ยเม็ดอาร์คเดิมๆหมดเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นที่ล็อกเด็กนะครับแผงประตูเป็นสีเบจนะครับตรงนี้เป็นผ้ากระจกไฟฟ้า4บานเซ็นทรัลล็อกนะครับรถสวยมากนะครับสำหรับคันนี้นะ Vigo Champ นะครับ4ประตูนะครับ VN Turbo นะครับกุญแจก็หน้าตาแบบนี้กุญแจนะครับกระจกบานหน้าก็เป็น Toyota แท้เหมือนเดิมนะครับรถสวยๆเลยนะครับรอยพับรอยเม็ดอาร์คอะไรต่างๆอยู่ครบหมดนะครับรถบริษัทเพชรยนต์รับประกันโครงสร้างบอดี้นะครับตัวถังและสีนะครับมีเก็บงานก็ต้องแจ้งว่ามีเก็บงานตามกันชนมีอยู่แล้วรถทุกคันนะครับใครจะวิ่งไม่โดนเม็ดหินเลยมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับกระจกไฟฟ้า4บานออโต้บานคนขับเซ็นทรัลล็อกนะครับตรงเสา A มี tweeter นะครับพวงมาลัยก็จะเป็น multifunction นะครับเป็นหนังสีน้ำตาลเนาะเขียวๆน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยเป็น4ก้านนะครับแล้วก็แอร์แบ็กนะครับตัวนี้ก็จะเป็นที่ปรับกระจกมองข้างไฟฟ้านะครับแล้วก็ ความสว่างเรือนไมล์นะตรงนี้ก็ที่วางแก้วน้ำปกติ นะครับ ที่วางแก้วน้ำปกติแล้วก็แอร์ชุดคอนโซลด้านบนเนี่ยจะเหมือนในตัว Vigo Champ นะครับจะเหมือนในตัว Vigo Champ เลย นะครับ เพราะว่ารถมันจะ ดีไซน์คล้ายๆกันสำหรับตัว Fortuner เนาะนะครับ แต่คันนี้เป็น Vigo Champ 3.0G นะครับ Prerunner สวยมาก ผมบอกเลยว่า ใครพลาดคันนี้ไปเสียใจแน่นอนนะครับเนี่ยหน้าปัดเรือนไมล์ ไมล์150,000นะครับ ไฟทุกอย่างขึ้นหมดนะเดี๋ยวโยกเกียร์ก่อน เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟัง เนี่ยทีเดียวติดชึ่งเลยนะครับ ติดชึ่งเลยนี่สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ไว้ด้วย นะครับ หน้าจอก็เป็นจอตัวที่มี Navigator นะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ USB ได้ จอตัวนี้เสียงชัด นะครับ เสียงชัดมาก นะครับ แล้วอันนี้เป็นไฟขอทางอะไรต่างๆ ก็ใช้ได้หมดนะแอร์เป็น manual นะครับแอร์เป็น manual ก็ปรับตามภาพได้เลย นะครับ ด้านล่างก็จะมี power outlet ให้สองฝั่งอันนู้นที่จุดบุหรี่อันนี้เสียบกล้อง นะ แล้วก็ USB นะครับ AUX อยู่ตรงนู้นนะครับ อันนี้เป็นไล่ฝ้า นะครับ หัวเกียร์ก็มีการเปลี่ยนตรงนี้เป็นเหมือน Kevlar นิดนึงนะ เป็นเกียร์ manual 5 speed กับเครื่องยนต์ VN Turbo 3.0 ตัวนี้ต้องบอกว่า เอาเรื่อง พูดงี้แล้วกันเอาเรื่อง นะครับ เพราะว่า เครื่องยนต์ตัวนี้ก็ต้องยอมรับว่าแรงม้าแรงบิดมันสูงนะ มันวิ่งวิ่งดีพอสมควร นะครับ มันติดอยู่อย่างเดียวคือมันยังเป็นรุ่นที่มีสายพาน T-belt อยู่นะครับ ก็150,000 300,000ประมาณนั้น นะครับ แต่เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ที่เป็น Revo เนี่ยมันจะ ไม่มีละนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เปิด ฝากระโปรง สักครู่หนึ่งนะโอ้โหอันนี้ยังไม่ได้ล้างจัดๆเลยนะครับยังไม่ได้ล้างจริง ๆ เลยนะครับ ก็ฝากระโปรงมันก็แผ่นกันความร้อนมันก็จะมีรอยบ้างนะครับ อันนี้มันเป็นเดิมๆติดรถมาเลย นะครับ แต่ถ้าลูกค้าไม่ชอบก็ไม่ใช่ไม่ชอบสิยังไงก็ต้องเปลี่ยนแหละเพราะว่ามันน่าจะลอก นะมันน่าจะลอก นะครับ อันนี้เป็นห้องเครื่องของคันนี้นะครับ 3.0 นะครับ VN Turbo D4D สำหรับตัวนี้ นะครับ ปั๊มลมปั๊ม ABS อยู่ครบนะครับโหรถมันยังไม่ได้ล้างเลย หัวน็อตนะครับ ก็มีการ สักครั้งหนึ่งแหละอ่ะสักครั้งหนึ่งก็maintenance ตามรอบ นะครับ แต่โครงสร้างเนี่ยด้านข้างเนี่ยเดิมๆนะครับ ราคา 449,000 บาทนะครับ กับ Vigo Champ ตัวนี้ นะครับ 449,000 บาท นะครับ ตัวเลขคานหน้ายังอยู่เลยนะครับ ส่องลงไปด้านล่างนะครับ คานตัวล่างนะครับ2จุด ก็ยังเดิมๆนะครับ ตัวรถไม่มีอุบัติเหตุนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ แถวนี้น้ำไม่ท่วมนะครับ แบตเตอรี่เป็นแบตน้ำลูกใหญ่ของ FB นะครับ ห้องเครื่องแห้งๆเลยนะ แห้งๆเลยนะ กองโซล่าอะไรอยู่ครบหมดเลย นะครับ อันนี้ยังไม่ได้clean จริงๆนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะ รีบมาถ่ายก่อนนะ ตาตอกตัว L ตัว R อยู่ครบหมด นะครับ แก้มด้านข้างก็เดิมๆนะ แผ่นเพจเดิม นะครับ สติกเกอร์มอกอยู่ครบหมด ซีลทางมะพร้าวอยู่ครบ นะครับ หัวน็อตฝั่งนี้นะครับ ก็มีรอยไขเหมือนกันนะเหมือนฝั่งนู้นนิดนึงนะครับ เพราะว่ารถอาจจะมีการ maintenance ตามรอบนะครับ แต่ฝาเดิมแน่นอนนะครับเนี่ย ฝาเดิมแน่นอนนะครับ จิกหยิกเข้านะครับ รถสวยนะครับคันนี้ก็เหมาะสมกับราคานะครับกับเลขไมล์นะ ราคา 449,000 บาทนะครับ กับเลขไมล์ 150,000 กิโลนะครับ Vigo Champ 3.0G Prerunner นะครับ เป็นตัวท็อปต้องบอกเลยนะครับ ถ้าใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อเข้ามานะครับ ที่ 0626407776 นะครับ กับผมเนสเพชรยนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ